สวัสดีนะครับ มาร้านทำตุ๊กๆหน่อยฮะ ช่างหน่วยนะ นี่กำลังตัดรถอยู่นะครับ แกเลิกทำไปแล้วนะ เมื่อกี้ แต่มีคนสั่งให้ทำอยู่ เลยตัดให้ครับ ผมว่าทรงนี้ก็เท่นะ ตัดเหลือแต่ข้างหน้านะครับ ถ้าทำที่นั่งใหม่นะ ทำตรงนี้ ไว้เกี่ยวเลย ไว้อย่างนี้เลย มันก็เท่ไปอีกแบบนะ สวย แต่คันนี้เครื่องยังอยู่ดีเลย เครื่องอีซูซุ แต่มีคนมารับไปแล้วครับ จะถอดเครื่องถอดอะไรออกหมดเลยนะ เจ้าของให้ถอดครับ ขับได้นะ ขับได้ปกตินะ ประหยัดน้ำมันด้วย อีซูซุรุ่นเก่านี่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว คันสีถือว่าสวยอยู่ เจ๋งอยู่เลย ตัดอย่างนี้แล้วก็ทำแต่ที่นั่งนี่จวดเลย เต้เจียง ขายได้หมดนะฮะ ทุกอย่าง ตัดแล้วขายได้หมด
เป็นตังทั้งนั้น
ตังค์ทั้งนั้น ยิ่งเอาไปขายเองเงี้ยด้วย ได้เยอะอยู่ เจ๋ว
นี่เป็นท้ายรถ6 ล้อ
นะ
นี่เป็นท้ายรถ6 ล้อ
โอ้คันนี้นี่6 ล้อคันนี้นี่ คนนักดนตรีไปนะ
ผมเบิกพอย
เวิร์กพอยต์อ่ะ ที่ไปแข่งขันนะ ไม่ธรรมดา ชนะไหมเมื่อกี้
ชนะ เดี๋ยวก็ไปอีก
แต่มันยังไม่ได้โอกาสเนาะ
ยัง
อ๋อแต่ อันนี้กี่โตกี่อัดมาไงหรือกี่โมเลย
2 วันตั้งฉากวันหนึ่ง
2 วัน
คนแต่ฉากใต้เนี่ย
คนแต่ชาก นี่แต่เครื่องดนตรีบ้าง
เครื่องดนตรีรถสองแถวเนี่ย
อ๋อรถสองแถว
เนี่ยเรียกให้ขี่รถ ทัวร์
รถทัวร์ไป
รู้ว่ารถตู้รถเก๋ง
ตัวเยอะเด้อเนาะ ไม่รู้ออกอากาศวันไหนหรอกคอยดู เจียวอยู่แล้วกวนชัย <laughs> รื้อแล้ว ถ้าไม่รู้เรื่องระบบสายนี่ไม่ได้นะ รื้อแล้วสตาร์ทไม่ติดแน่นอนเครื่อง
ช่างหน่วยรู้อย่างเดียวช่างหน่วย ช่างหัวคุย
แต่รุ่นเก่ามันก็ดีอย่างหนึ่ง
รู้อย่างเดียว
หรือ
อย่างเดียว
เสียดายโครงเลย ชอบแต่ อย่างนี้ก็สวยแล้ว ใช้ได้เลยอ่ะ รื้อเจ๊เลย ดูข้างหน้า จวดเลย สวยมากด้วย ผมชอบนะถ้าทำตุกๆนี่ทำงี้เลย เบิ่มเลย ถ้าทำรถแห่รถอะไรเนี่ย ตัดแต่ข้างหลังออก เครื่องในใส่เครื่องรถไถก็ได้ เจียวนะ
โอ้เลย
อยากทำรถเครื่องเสียงอยู่ มันจะได้ไม่ต้องยกครับ ยกขึ้นยกลงนี่ก็เหนื่อยแล้ว ไอตอนเอาไปไม่ค่อยแต่ไอตอนเก็บนี่แหละ ชาวเครื่องเสียงจะรู้กัน <laughs> ตอนเอาไปเนี่ยคนช่วยยกเยอะมากนะแทบจะไม่ย่องยกเลย แต่ตอนกลับนี่คนเดียว เป็นเรื่องธรรมดาครับ ฝนหยุดตกแล้วพอดีเลย เริ่มงานต่อ
ทำตัดอย่างเดียว
ตัดอย่างเดียวช่างนี้
ตัดเสร็จแล้วประกอบอีก
จะได้เลย รถรุ่นเก่าจะไม่มีระบบไฟฟ้าเยอะ ก็ ทำอะไรก็ง่าย ถ้ารถทุกวันนี้นะโอ้
กี่บาทเด้อ
เยอะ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 
เดี๋ยวชม YouTube มัน
<laughs> เบิ่มเลยเจ ชอบเลย ตัดไปขายเองนะคันนี้ ไประยอง เนี่ยคันนี้เราเอาไป
ถ่ายคำฟ้องดักเบิร์โปที่เคยฮะ
เหล็กนี้ก็ทำทุกๆได้เลย ถือลงทุนไม่เยอะครับ ปกติเนี่ยอันนี้ขายไม่ได้นะ แต่เอาไปขายเองขายได้นะครับ ถ้าขยะนี่เขาไม่ซื้อนะ ได้เหล็กนี้ก็สบายแล้ว เกือบแผ่นหนึ่งแล้วนะ ทุกวันนี้ 1,400 หรือ 1,500 นี่แหละเหล็กขนาดนี้ เมื่อก่อน900 กว่านี่แหละ ทำตุกๆนี่ ราคาต้องสูงครับทุกวันนี้ เหล็กแพง ใครชอบสไตล์นี้เอามาตัดได้นะฮะ <laughs> นี่ เอาไว้ช่วงคันซีช่วงอันนี้ข้างหน้านี่เท่เลย ทำเลยข้างหน้าใหม่ให้มันเป็นตุกๆก็หล่อเลยอะ ถ่ายยังไงก็ไม่ได้8 นาที เพราะเมมจะเต็ม